สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลนะคะพบกันอีกครั้งนะคะกับไข่ดาวเล่าหวยนะคะค่ะวันนี้มีแนวทางไฮไลท์เด็ดๆมาฝากกันนะคะ เรามาดูของเจ้าแรกนะคะเป็นแนวทางของยุคทับทิมทองนะคะแรงรวยงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่นะคะ ยุค ทับทิมทองแรงรวยนะคะให้เด่นนะคะสี่ สาม หก เจ็ด เก้านะคะ จับเป็นชุดคู่สองตัวนะคะสี่ หกนะคะ ชุดคู่เด่นนะคะสี่ หกนะคะสำหรับ ชุดสามตัวนะคะสี่ สาม หก เจ็ด สี่ หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด สี่ สาม หก สาม เจ็ด เจ็ด สี่ เก้านะคะชุดสองตัวนะคะสาม หก สี่ เก้า สี่ สาม หก เจ็ด สาม เจ็ด เก้า หก นะคะนี่จะเป็นแนวทางของยุคทับทิมทองแรงรวยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของ รวยด้วยเลขนะคะบิ๊กเสียนะคะ ของงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่นะคะ ให้เลขเด่นแปดนะคะเลขรองนะคะหกกับสองนะคะจับเป็นชุดเลข ชุดสามตัวนะคะแปด สอง หก แปด หก สาม สอง เก้า หก สอง แปด สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง แปด สี่ ห้า หก แปด ศูนย์ หก สอง สี่ และหก เจ็ด ห้านะคะสำหรับเลขชุดสองตัวบนล่างนะคะแปด สอง แปด สาม สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก แปด สี่ แปด หก หก สาม หก สี่ หก เจ็ด นะคะ ระวังเลขเบิ้ลนะคะแปด แปด สอง สอง หก หก นะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของบิ๊กเสียนะคะแล้วก็ตัวที่วงกลมนะคะ ตัวเลขที่วงกลมไว้นี่คือจะ เน้นเป็นพิเศษนะคะเราก็ ลองลองลองดูกันนะคะชอบชอบหรือไม่นะคะ ต่อมาจะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะมาวิ่งนะคะ ของมาวิ่งนะคะให้แนวทางวิ่งบนนะคะใครที่ชอบเลขวิ่งนะคะเราก็นำมาฝากกันนะคะของมาวิ่งให้วิ่งบนแปดนะคะวิ่งบนแปดมาแน่เนาะชุดสองตัวนะคะแปด ศูนย์กับแปด สี่นะคะ ชุดสามตัววิ่งเอ่อชุดสามตัวบนนะคะเก้า แปด สี่นะคะ อ่าอันนี้จะเป็นแนวทางบนนะคะสำหรับแนวทางล่างนะคะสำหรับแนวทางล่างให้วิ่งล่างห้านะคะวิ่งล่างห้าชุดสองตัวห้า หนึ่งกับห้า สามนะคะ ใครที่ชอบเลขวิ่งก็ติดตามแนวทางของเจ้านี้นะคะมาวิ่งก็ ห้ามพลาดเลยนะคะแล้วก็ เก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้ก่อนนะคะ รอดูถ้ายังไม่ชอบเลขนี้นะคะ เลขวิ่งนี้ก็เดี๋ยวรอดูเจ้าถัดไปนะคะ แนวทางถัดไปนะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของเจ้านี้ออโต้โปรแกรมเสี่ยงโชคนะคะ นำมาฝากกันเนาะเป็นแนวทางนะคะ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเนาะหลักสิบนะคะ ศูนย์ เก้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หลักหน่วย สาม ห้า หก สอง สี่ ศูนย์ แปด นะคะ แต้มสิบหน่วยนะคะ แปด หก สอง สี่ ห้า พอสรุปผลออกมานะคะ วิขอจับเป็นชุดสองตัวนะคะ เป็นเลข ชุดสองตัวนะคะ ได้แก่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ สอง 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 สาม สอง สี่ สอง หก ห้า ศูนย์ ห้า สาม แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด หก แปด แปด เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะคะ เด่นสิบหน่วยนะคะ ศูนย์ สอง สี่ แปด นะคะ เด่นร้อยสิบหน่วยนะคะ ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด นะคะ เน้นสุดๆนะคะ ชุดเด่นนะคะ ก็คือ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ และ เก้า ห้า นะคะ ใครที่ชอบตัวเลขนะคะ ที่นำมาฝากกันสำหรับเจ้านี้นะคะ ก็เก็บข้อมูลตัวเลขไว้ก่อนแคปหน้าจอกันเอาไว้นะคะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางของ ออินตาเพชรใจแสงนะคะ ออินตาเพชรใจแสงของเจ้านี้ให้วิ่งนะคะ เลขวิ่งบนเจ็ดนะคะ ชุดสามตัวนะคะ เจ็ด สอง ห้า นะคะ คู่โต๊ดบนนะคะ เจ็ด สอง เจ็ด ห้า สอง ห้า เจ็ด สอง นะคะ ที่วงกลมจะเน้นนะคะ ก็คือ เจ็ด สอง ค่ะ สำหรับ เด่นล่างนะคะ แนวทางล่างนะคะ ให้วิ่งสามนะคะ ชุดสองตัวนะคะ สาม หก กับ สาม เก้า ที่เน้นในวงกลมคือ สาม หก นะคะ ใครที่ติดตามแนวทางของออินตาเพชรใจแสงก็ อย่าลืมเก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้นะคะ ต่อมานะคะเป็นของเจ้านี้ อาจารย์เพชรไพลินนะคะ ของอาจารย์เพชรไพลินนะคะ ให้เลขวิ่งนะคะ เด่นบนนะคะ วิ่งหกนะคะ ชุดสามตัวนะคะ ศูนย์ หก หก กับ หก หก นะคะ ค่ะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะที่ได้มาของอาจารย์เพชรไพลินเหมือนกันนะคะ จะเป็นแนวทางล่างนะ สองตัวล่างนะคะ ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มสองตัวล่างนะคะ ได้แก่ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า ห้า หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า สาม หนึ่ง สาม สาม และ สาม ห้า นะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์เพชรไพลินนะคะ ค่ะต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของออกอ่า ออกกำลังวันนะคะ ของงวดที่ผ่านมานะคะก็เข้าโต๊ดเนาะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่นี้นะคะให้เด่นสี่ เจ็ด แปดนะคะจับเป็นชุดคู่สองตัวนะคะสี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ แปดศูนย์ สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า แปดหนึ่ง สี่สอง เจ็ดสอง เจ็ดหก แปดสอง สี่สาม เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด และแปดสามนะคะ ทีนี้เราลองมาดูอีก เอ่องวดนี้นะคะว่าของเจ้านี้นะคะจะเข้าอีกหรือไม่นะคะ ต่อมานะคะอ่าจะเป็นแนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะคะเลขดังไลฟ์สดแม่น้ำหนึ่งเนาะ อ๋อที่ได้มานะคะของแม่น้ำหนึ่งให้หนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ สองตัวก็คือหนึ่งสามกับสามหนึ่งนะคะ สำหรับชุดสามตัวนะคะได้แก่หนึ่งสามศูนย์ หกสี่เจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดนะคะ นะอ๋อแล้วก็พอตัดเป็นชุดสองตัวนะคะได้แก่หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง สามศูนย์ ศูนย์สาม แปดเจ็ด เจ็ดแปด สี่เจ็ด เจ็ดสี่นะคะ ใครที่ติดตามแม่น้ำหนึ่งนะคะ งวดนี้นะคะเรามารอลุ้นกันอีกนะคะว่าจะเข้านะคะอีกหรือไม่นะคะ ใครที่ติดตามก็ห้ามพลาดเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นของแนวทางของ เอ่อกุยกุยเซาะกราวนะคะของเจ้านี้ก็สถิติดีต่อเนื่องนะคะ ของของเจ้านี้ก็คือเข้าต่อเนื่องเลยงวดที่ผ่านมาก็เข้าคู่โต๊ดนะคะเก้าหนึ่งนะคะสำหรับวันที่หนึ่งเมษายน สองห้าหกสี่นี้นะคะ ให้ชุดสามตัวนะคะสองศูนย์เจ็ด ศูนย์สองเจ็ด หกสองสาม ห้าเจ็ดสอง เจ็ดสี่สาม สามเก้าเจ็ด เก้าหกศูนย์ แปดหกหก ห้าแปดแปด นะคะสำหรับชุดสองตัวนะคะศูนย์เจ็ด สองเจ็ด สองสาม เจ็ดสอง สี่สาม เก้าเจ็ด หกศูนย์ หกหก แปดแปด นะคะสำหรับที่เน้นก็คือหกหกสี่นะคะนี่จะเป็นแนวทางของกูยเซาะกราวนะคะ ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะแนวทางทุกๆแนวทางนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสนับสนุนให้กับช่องเลขมงคลด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะพบกับไข่ดาวเล่าหวยในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ